สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับภาคีเครือข่าย บรรจุหลักสูตรคิดดีไอดอล หวังขยายผลเยาวชนใช้สื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ สิบ จังหวัด สาม ภูมิภาคค่ะ นางยานีรัตน์บริรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักสร้างเสริมระบบสื่อและสุขภาวะทางปัญญา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้กล่าวว่า สสส ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายคิดดีไอดอล และภาคีเครือข่ายอุดมศึกษาภาคใต้ พัฒนาหลักสูตรคิดดีไอดอล นำร่องบรรจุในการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดสงขลา มุ่งเป้าพัฒนานักสื่อสารสุขภาวะใน สิบ จังหวัด สาม ภูมิภาค ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส เพชรบูรณ์ อุดรธานี บุรีรัมย์ เพื่อสร้างพลังคนรุ่นใหม่ ใช้สื่อเปลี่ยนแปลงสังคม พัฒนานวัตกรรมสุขภาพที่น่าสนใจ เข้าใจง่าย ตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพคนรุ่นใหม่ ซึ่งการลงพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งนี้ เป็นการตอกย้ำความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายคิดดีไอดอล ที่สะท้อนผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม สามารถสร้างโอกาสและทางเลือกให้คนรุ่นใหม่ ได้ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย
ค่ะ สถานการณ์ในการใช้สื่ออินเทอร์เน็ตหรือว่าสื่อดิจิทัลของคนไทยเราเนี่ย ถือว่าติดอันดับโลกเลยนะคะทั้งในแง่ของจำนวนคนที่ใช้แล้วก็ ระยะเวลาที่ใช้ในแต่ละวันเนี่ยคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตกัน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกสิบเอ็ด ล้านคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตกันนะคะใช้กันมากเลยแล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียกันเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเรามีมือถือกันอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเครื่องนะคะทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองล้านเครื่องนะคะเท่ากับหนึ่งคนเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งเครื่องนะคะในบางคนนะคะแต่ว่าเราก็จะเห็นค่ะว่าการใช้งานสื่อดิจิทัลต่างๆหรือสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย ผลดีด้านดีก็มีค่ะแต่ว่าด้านที่เป็นด้านด้านลบก็มีมากมายนะคะมีผลกระทบที่ติดตามมาโดยเฉพาะส่งผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนแล้วก็ผู้สูงวัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cyberbullying หรือว่าเรื่องของ toxic ต่างๆในระบบนิเวศสื่อนะคะเรื่องของมิจฉาชีพออนไลน์เรื่องของการถูกล่อลวงทางเพศนะคะสำหรับ ที่ผู้ที่เป็นเด็กและเยาวชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะคะแล้วก็อีกเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่มาพร้อมกับสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือการซื้อขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำร้ายสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่า สิ่งเสพติดต่างๆที่มาพร้อมกันกับโลกออนไลน์นะคะเหล่านี้เนี่ยค่ะเราทำกันแค่ทำงานกันตัวต่อตัวหรือว่าคนเดี่ยวๆเนี่ยไม่มีผลแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะแพ็คพลังรวมกันเป็นพลเมืองเท่าทันสื่อแล้วก็เป็นพลเมืองที่จะใช้สื่ออย่างเป็นประโยชน์ช่วยกันสื่อสารเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อสังคมนะคะเพื่อให้นิเวศสื่อดิจิทัลหรือสื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นสื่อที่เกื้อหนุนให้ผู้คนเนี่ยมีสุขภาวะที่ดีเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นค่ะทีนี้เรื่องของหลักสูตรนิเทศศาสตร์ที่วันนี้เนี่ยมารวมกันนะคะทั้งหมดเนี่ยเก้าสถาบัน สาขานิเทศศาสตร์ในภาคใต้เนี่ยนับเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลยค่ะในการที่จะแพ็คพลังรวมกันระหว่างเครือข่ายนิเทศศาสตร์ซึ่งเป็นเครือข่ายวิชาการแล้วก็จะเป็นเครือข่ายที่ผลิตบุคลากรในด้านของการสื่อสารแล้วก็นิเทศศาสตร์เพื่อที่ให้บุคลากรเหล่านี้ค่ะน้องๆนิสิตนักศึกษาที่จบไปเนี่ยมีทักษะไม่ไม่ใช่เฉพาะทักษะในการผลิตสื่ออย่างเดียวแต่เขามีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองที่เท่าทันสื่อแล้วก็ใช้สื่ออย่างมีความรับผิดชอบแล้วก็ใช้สื่อเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับสังคมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังเครือข่ายของนิเทศศาสตร์ในภาคใต้เนี่ยเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่แล้วก็นับเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะในวันนี้ที่ทั้งเครือข่ายวันนี้ค่ะได้มารวมกันแล้วก็จะเปิดการสร้างพื้นที่สร้างความร่วมมือในการทำกิจกรรมสร้างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ทำให้เด็กๆเยาวชนที่เป็นน้องๆนิเทศศาสตร์เนี่ยได้มีการติดตั้งอาวุธติดตั้งทักษะที่จำเป็นในการที่เขาจะเอาไปใช้ในชีวิตแล้วก็ใช้ในการงานในอนาคตค่ะ
ด้านนายฮาริสมาศชาย ผู้จัดการโครงการคิดดีไอดอลสนับสนุนโดยสสสได้กล่าวว่า หลักสูตรคิดดีไอดอลเป็นการบ่มเพาะคนรุ่นใหม่ อายุ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปี เข้าร่วมกระบวนการ Hackathon for Health คือการพัฒนานวัตกรรมแพลตฟอร์มสื่อสุขภาวะที่เยาวชนสนใจ ให้สอดคล้องกับปัญหาบริบทของพื้นที่ โดยการวิเคราะห์ปัญหานำไปสู่การสร้างสรรค์สื่อสุขภาวะที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอาทิทีมสตรีราชินูทิศจากโรงเรียนสตรีราชินูทิศจังหวัดอุดรธานี ผลิตสื่อประเด็นอาหารปลอดภัย ในชื่อนิทานก้อมกินสุกก็แซบ เนื่องจากคนอีสานมักกินอาหารสุกๆดิบๆเป็นต้น ทั้งนี้หลักสูตรคิดดีไอดอลจะสามารถพัฒนาเยาวชนให้มีทักษะสี่ด้านดังนี้ หนึ่ง ทักษะการรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัล สอง ทักษะการสื่อสารและสร้างความร่วมมือ สาม ทักษะการเป็นผู้นำ และ สี่ ทักษะการตระหนักรู้เท่าทัน และการสะท้อนความคิดสู่การเป็นพลเมืองตื่นรู้
สำหรับโครงการของเราคิดดีไอดอลครับเป็นปฏิบัติการในการบ่มเพาะคนรุ่นใหม่สู่การเป็นนักสื่อสารสุขภาวะครับผมซึ่งในโครงการคิดดีไอดอลเนี่ยที่เราอยากจะเห็น คนรุ่นใหม่มาร่วมในการใช้สื่อเป็นเครื่องมือและก็ขับเคลื่อนสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเรื่องของมิติสุขภาวะครับในการที่เขาได้เห็นถึงปัญหาและก็นำปัญหาในพื้นที่มาสะท้อนผ่านเรื่องราว ที่เขาอยากจะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาโดยใช้สื่อเป็นเครื่องมือครับซึ่งเป็นโครงการที่เราใช้ชื่อคำว่าคิดดีไอดอลครับน้องๆได้ให้ความสนใจในการเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายนักสื่อสารของคิดดีไอดอลนะครับโดยใช้กระบวนการ Hackathon สำหรับในกระบวนการ Hackathon นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง solution ในกระบวนการในการทำงานของ ของยุคนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Hackathon เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้กับกลุ่มสตาร์ทอัพในเรื่องของงาน business งานของ การหานวัตกรรมใหม่ๆนะครับเราทางคิดดีไอดอลเราเห็น สิ่งเหล่านี้ครับมันมีความน่าสนใจแล้วก็นำเรื่องของ Hackathon for Health นะครับ for ที่แปลว่าสี่เกี่ยวกับเรื่องของมิติสุขภาพกายใจอารมณ์สังคมด้วยกับคำว่า hack ก็คือการ คิดค้นหรือว่าการมาหาประเด็นในการสร้างสรรค์ส่วนกับคำว่า มาราธอนที่แปลว่าระยะเวลาที่มีความจำกัดหลังจากที่น้องๆเข้าสู่ในกระบวนการ Hackathon โดยใช้ระยะเวลาที่มีการจำกัดและก็เน้นเรื่องของการมาร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมหรือว่าแพลตฟอร์มสื่อสุขภาวะที่ร่วมกันสะท้อนถึงปัญหาโดยเรามีปัญหาในมิติสุขภาพที่หลากหลายและก็เป็นปัญหาที่ตัวเขาเองเนี่ยได้เห็นความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารปลอดภัยของภาคอีสานที่เขามองเรื่องของ อาหารสุกๆดิบๆแน่นอนว่าพฤติกรรมของคนอีสานเนี่ยครับหนีไม่พ้นเรื่องของอาหารการกินนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่น้องๆสามารถจะสร้าง นวัตกรรมที่เขาเห็นสะท้อนปัญหาของเขาเองครับแล้วก็ไปสู่เรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งในตัวเขาเองไปสู่การบอกต่อโดยการใช้สื่อกระบวนการเหล่านี้ครับแล้วก็มาสร้างสรรค์ในตัวกิจกรรมของคิดดีไอดอลนั่นเองครับ